นี่ก่อนทำนะ ก่อนทำเนี่ย มีฟิลเลอร์ตรงนี้เนาะถึงจะฉีดสลายแต่ก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ มีฝั่งนี้ด้วย นะครับจริงๆมีตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะวันนี้ก็ขูดฟิลเลอร์ให้สามจุดนะตรงนี้ก็เลยบวมนิดนึงนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นทรงขึ้นมาให้นะครับ อย่างที่เราชอบเลยคือเป็นเป็นกระจับแบบแบบสวยๆชัดๆเลยนะครับ ติ่งก็จะเป็นติ่งโค้งคล้ายๆเหมือนเป็นภูเขา นะครับ ด้านล่างเนี่ยก็คือขึ้นเป็นเชอร์รี่จะไม่ได้เป็นแบบเป็นเหมือนเป็นลูกเชอร์รี่เวอร์ๆเท่าไหร่แต่ก็คือให้มันแบบมีความโค้งขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วกันเนาะให้มันรับกับด้านบน โอเคไหมเอ่ย เห็นไหมชอบไหมครับ อืม
แบบไหนมันก็สวยงามถ้าเป็นเธอ Baby เธอคือทุกรสชาติที่ดีต่อหัวใจ อาจจะหวานอาจจะขมแต่ความรักก็ยังหอมอยู่ นานเท่าไรความสุขมันละลายรอบตัวฉันเลยรู้ไหม ฉันได้มีโอกาสที่เป็น
ใครที่ชอบทรงนี้คอมเมนต์เลยครับ